มัทฉะต้านอนุมูลอิสระได้ยังไง วันนี้เราจะทำการทดสอบสารต้านอนุมูลอิสระในมัทฉะด้วยวิธีการทดสอบอย่างง่ายนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราเตรียมจะมีตัวเบตาดีน ซึ่งเป็นสารออกซิไดซ์นะคะ มีแก้วสำหรับใช้ทดสอบค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำการเทน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ หลังจากนั้นเราจะหยดเบตาดีนลงไปประมาณ สามถึงสี่ หยดค่ะ แค่หยดไอโอดีนลงไปนะคะ น้ำใสก็กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มขึ้นทันทีค่ะ เปรียบเสมือนว่านี่คือสิ่งที่อนุมูลอิสระทำกับเซลล์ในร่างกายของเรานะคะ หลังจากนั้นเราจะเทผงมัทฉะลงไปในน้ำที่มีไอโอดีนอยู่นะคะ เมื่อเติมมัทฉะลงไปคนเบาๆ และนี่คือมัทฉะที่อุดมไปด้วย อี จี ซี จี สารต้านอนุมูลอิสระทรงพลังที่ทำหน้าที่เป็น reducing agent นะคะ มันมอบอิเล็กตรอนให้กับโมเลกุลที่ไม่เสถียร ฟื้นฟูสมดุลและยับยั้งกระบวนการทำลายเซลล์นะคะ มัทฉะไม่ใช่แค่ชา แต่มันคือเกราะป้องกันเซลล์ระดับโมเลกุล ดื่มวันละถ้วยเพื่อสุขภาพระยะยาวของคุณ แชร์ให้คนรักสุขภาพรู้แล้วลองทำกันง่ายๆที่บ้านได้เลยค่ะ
Green now.